ตอนนี้หน่วยงานกำกับดูแลด้านเทคโนโลยีของสหภาพยุโรปนะคะกำลังตรวจสอบ e-commerce เทมูค่ะว่าอาจจะทำผิดกฎของ EU เนื่องจากมีการขายสินค้าที่ผิดกฎหมายหรือเปล่า ซึ่งถ้าตรวจสอบแล้วพบว่ามีความผิดเทมูจะถูกปรับมหาศาลนะคะ ทางคณะกรรมาธิการยุโรปตอนนี้ได้เริ่มการสอบสวนภายใต้กฎหมายบริการดิจิทัลนะคะหรือว่า Digital Services Act ซึ่งกำหนดให้แพลตฟอร์มออนไลน์ขนาดใหญ่อย่างเทมูต้องพยายามมากขึ้น เพื่อที่จะจัดการกับสิ่งที่ผิดกฎหมายและเป็นอันตรายบนแพลตฟอร์มค่ะ หลังจากได้รับการร้องเรียนจากองค์กรผู้บริโภคสหภาพยุโรป และสมาชิกระดับชาติ 17 ราย นอกจากนี้การสอบสวนของ EU ก็จะเน้นไปที่การออกแบบบริการของเทมูที่อาจจะทำให้ผู้ใช้เสพติดได้ อย่างเช่นเขามีโปรแกรมรางวัลที่มีลักษณะคล้ายๆกับเกม และระบบแนะนำการซื้อสินค้าของผู้ใช้ โดยหน่วยงานกำกับดูแลเทคโนโลยีของสหภาพยุโรป จะตรวจสอบด้วยนะคะว่าเทมูได้ปฏิบัติตามข้อกำหนดของกฎหมายบริการดิจิทัล ที่ต้องให้สิทธินักวิจัยเข้าถึงข้อมูลสาธารณะที่เผยแพร่ในระบบได้หรือไม่และถ้าตรวจสอบแล้วพบว่ามีการละเมิดกฎหมายบริการดิจิทัล เทมูอาจจะต้องเผชิญกับค่าปรับสูงถึง 6% ของรายได้ทั่วโลกของบริษัท ซึ่งนั่นหมายถึงค่าปรับมหาศาลนะคะ สำหรับเทมูค่ะ เป็นบริษัทในเครือของยักษ์ใหญ่อีคอมเมิร์ซจีน PDD Holdings ซึ่งมีผู้ใช้ 92 ล้านคนในสหภาพยุโรป 27 ประเทศค่ะ